ไหน
อ่ะ
สอนย่าสอนคุณย่าหน่อย ตั้งแต่ตัว A เลย ไหน อันไหนเป็นตัวอะไรมั่ง ออกเสียงยังไงคะ ไหนมีตัวอะไรมั่ง
หน้าหน้าไหนล่ะเนี่ย
อ่ะ ไหนมีตัวอะไรมั่งไหนบอก
หน้าไหนบ้างคะอ่ะ
บอกย่าสิ A
อัพ
A
พับได้ไงล่ะ
เอ
A
A
บี
B
B
C
G
ไหนตัวอะไรอีก
อ่าตัวไหนอีก
มันมีแค่นี้แหละ
อ๋อ มันมี อ๋อ มันมีแค่สามตัวใช่ไหมไหนไหนดูดิ
เออ
เนี่ย อ๋อ มันมีแค่สามตัวก็เลยสอนแค่นี้ใช่ไหมอ๋อ
โอ้
ไหน เริ่มเริ่มใหม่สิ เริ่มใหม่ ไหนมีตัวอะไรบ้าง
เอ
A
บี
B ไหนได้ตัวอะไร
ซี
C
มันมีแค่นี้แหละ
เอาก็ <laughs> มันมีแค่นี้ใช่ไหม ไหนดูดิ มันมีแค่นี้ อ๋อ มันมีแค่สามตัว ก็เลยสอนแค่นี้ใช่ไหมคุณครูเบล โอเค
S
จี
G
เอ A B C D E F G
โอ้ยยาว
H I J K L O P Q R S อุตตรสิ
พูดตามไม่ทันดิสิ
พูดตามเบเบลสิเนี่ย
เอ
เบเบลสอนย่าอยู่
เดี๋ยว เอ
U A
เอาพูดทีละคำทีละคำเดี๋ยวย่าจะได้จำทำตาม
ไหนสอนย่าว่าไงมั่ง
เออทีละคำอันอันนี้ก็ได้
ไหน A A ตั้งแต่ A เลย
เออ
ตั้งแต่ A เลย
A B C D E F G H I J K L O P Q R S T U V W X Y and Z W Y A B C Z I J K L O P Q R S T U
อืม
W X Y S
โอ้โหส
O
สอนย่าทีละตัวดิ
A B.